การออกมาโพสต์ข้อความของอาจารย์ปิยบุตรเลขาธิการคณะก้าวหน้าเนี่ยเหมือนเป็นการส่งสัญญาณไปยังคนในพรรคก้าวไกลเหมือนกันนะเพราะหลังจากที่อาจารย์ปิยบุตรโพสต์บอกว่าควรจะแก้มาตรา 272 เพื่อปิดสวิตช์สวไม่ให้โหวตเลือกนายกปรากฏว่าช่วงสายวันนี้คุณผู้ชมคะคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะเลขาธิการของพรรคก้าวไกลออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้เลยนะคะโดยบอกว่าวันนี้พรรคก้าวไกลจะมีการหารือกับพรรคเพื่อไทยก่อนที่จะนัดประชุม 8 พรรคร่วมสำหรับแนวทางที่จะหารือกับพรรคเพื่อไทยวันนี้คือจะทำอย่างไรที่จะได้เสียงสวเพิ่มมากขึ้นและจะมีวิธีการอะไรอีกหรือไม่อย่างเช่นพรรคก้าวไกลเตรียมร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา 272 คือให้ยกเลิกมาตรา 272 ไปเลยเพื่อปิดสวิตช์สวไม่ให้โหวตเลือกนายกนะคะซึ่งอาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่เราจะหยิบยกมาหารือกับพรรคเพื่อไทยด้วยว่าจะเดินแนวทางนี้คู่ขนานไปพร้อมๆกับการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปเพราะจะเห็นว่าสวจำนวนมากกระอักกระอ่วนใจที่จะใช้สิทธิ์ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจึงมีคนงดออกเสียงเยอะมากและไม่มาประชุมโดยตั้งใจก็เยอะมากฉะนั้นจึงเป็นข้อเสนอหนึ่งในเมื่อสวท่านก็กระอักกระอ่วนใจที่จะใช้สิทธิ์เลือกนายกงั้นเราก็จะช่วยกันปิดสวิตช์สวเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายทั้งนี้มีคำถามจำนวนมากว่าทำไมพรรคก้าวไกลไม่ยอมถอยถ้าถอยเรื่องนั้นเรื่องนี้จะทำให้ได้เสียงสวมากขึ้นและเพียงพอแต่คุณต๋อมชัยธวัฒน์ก็บอกนะว่าถ้าเกิดว่าเราถอยเรื่องของมาตรา 112 จริงๆแต่มันก็จะมีข้ออ้างในการที่สสอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็สวเขาก็จะนำหยิบยกเรื่องใหม่ๆมาอ้างว่าคุณพิธาไม่ผ่านคุณสมบัติอยู่ดีโดยเฉพาะก็จะอ้างว่าเรื่องของการตรวจสอบถือหุ้นสื่อตอนนี้กกต.ก็ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอยู่
ก็เลยเป็นที่มาที่ว่าเอาแบบนี้ไหมอีกแนวทางหนึ่งก็คือไปเสนอในการแก้ไขมาตรา 272 นี่แหละ
ค่ะ
ปิดสวิตช์สวกันไปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจับตากันเพราะว่าบ่าย 3 โมงวันนี้เนี่ยทางก้าวไกลจะไปยื่นร่างกฎหมายแก้ไขมาตรา 272 ยกเลิกอำนาจสวในการเลือกนายกนะครับที่โถงกลางรัฐสภาก็เดี๋ยวจับตากันดูในเรื่องนี้นะครับทีนี้เนี่ยคุณชัยธวัฒน์เองก็บอกว่า เมื่อวานที่ผ่านมามันมีกระแสข่าวจากหลายแหล่งตรงกันว่ามันมีความเคลื่อนไหวจากอำนาจเก่าในลักษณะของการกดดันสวเป็นรายคน
ค่ะ
หวังจะพลิกขั้วรัฐบาลจริงๆจะทำให้ฝ่ายทางก้าวไกลเองไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ยแล้วยังได้ประกาศเสียด้วยซ้ำด้วยนะครับกับสวที่ถูกกดดันว่าตนเองนั้นเป็นจะเป็นรัฐบาลขอให้งดออกเสียงหรือขอไม่ให้มาประชุมเลยก็ได้ สั่งให้ป่วยเลยก็มีคือทำทุกอย่างครับคุณชัยธวัฒน์ว่าแบบนั้นในการสกัดกั้นก้าวไกลไม่ให้เป็นรัฐบาลนะครับแต่ว่าในมุมของคุณชัยธวัฒน์เองก็ยังทิ้งท้ายแล้วก็มั่นใจว่า8พรรคเนี่ยจะยังจับมือกันแน่นอยู่นะครับ
ค่ะ
จะไปกันต่อซึ่งตอนนี้คุณพิธาเองกำลังใจดีแกนนำพรรคร่วมเองก็มาให้กำลังใจบอกว่าอย่าเพิ่งท้อนะครับในการโหวตครั้งต่อไปแต่ทีนี้มันน่าสนใจในเรื่องของ การ ยื่นแก้ไขมาตรา 272 ที่ว่านี่แหละเนี่ยนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่าเพราะว่ารัฐบาลมันยังไม่เห็นหน้าเห็นตากันเลยอ่ะยังไม่มีนายกเลยอ่ะแล้วก้าวไกลเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ยจะมีใครเอาด้วยบ้างใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะโดยเฉพาะวันนี้เนี่ยจับตากันเพราะว่าฝั่งของเลขาธิการพรรคก้าวไกลเขาบอกเลยนะจะไปยื่นกับสภาในช่วงบ่าย 3 โมงวันนี้นะคะจะไปยื่นร่างกฎหมายแก้ไขมาตรา 272 ยกเลิกอำนาจสวในการโหวตเลือกนายกนะก็เดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็มีปัญหาเหมือนกันโดยเฉพาะการที่จะไปแก้ไขหรือว่าไปยกเลิกมาตรา 272 มันมีเงื่อนไขก็คือว่าจะต้องใช้เสียงครึ่งหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรนะคะแล้วก็จะต้องมีสัดส่วนของฝ่ายค้านที่เห็นด้วยเนี่ย 20% หรือ 100 คนซึ่งถ้าไปถามเนี่ยฝั่งของขั้วของรัฐบาลเดิมเขาจะมาโหวตให้แก้ไขเรื่องนี้ไหมล่ะต้องใช้ตั้ง
นั่นน่ะสิ
100 คนน่ะถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีสสบางพรรคเนี่ยนะคะอย่างยกตัวอย่างนะประชาธิปัตย์ก็เห็นด้วยกับการให้แก้ไขหรือว่ายกเลิก 272 อำนาจสวโหวตเลือกนายกไปแต่ถ้ามาถามสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เขาจะเอาด้วยไหม
นั่นน่ะสิแล้ว100 คนก็มองว่าเอ๊ะอาจจะยากด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็สว1ใน3ที่จะต้อง
ค่ะ
ใช้เสียงโหวตของเขาด้วยเหมือนกันเนี่ยจะยอมปิดสวิตช์ตัวเองจริงๆหรือเปล่าใช่ไหม
ก่อนหน้านี้ก็มีบางคนบอกว่าอยากจะปิดสวิตช์นะ